กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่ 12 เรื่อง แสนพิศวาสลูกหนี้ที่รัก ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ บ้าที่สุด เรื่องง่ายๆแบบนี้ก็ยังทำพลาด รสสุคนโวยวายเมื่อรู้ว่าปวินมาช่วยพอมพันไว้ได้ทัน นี่มันอะไรกันสุเมธ คุณปล่อยให้นางนั่นหลุดมือไปได้ยังไงกัน รสสุคนปรีเข้าไปใกล้ร่างสูงที่นั่งไขว่ห้าง เห็นใบหน้าที่ยังมีรอยช้ำของเขา ก็แสยะยิ้มอย่างสมเพช สุเมธไม่ตอบ แต่กลับกระดกเหล้าเข้าปาก ออกจากหัวเสียไม่น้อย ที่รสสุคนมาต่อว่าโวยวายกับเขาถึงที่นี่ เมื่อเขาไม่ตอบ ก็เพิ่มแรงโทสะของรสสุคนมากขึ้นไปอีก สุเมธ เธอได้ยินที่ฉันพูดไหม ฮะ เสียงตะคอกอันดังของรสสุคนทำให้เขาเงยหน้าขึ้นมองร่างที่ยืนค้ำหัวเขาอยู่ ก่อนที่เขาจะค่อยๆลุกขึ้น รสสุคนขยับปาก แต่ฝ่ามือใหญ่ของสุเมธกุมเข้าที่ลำคอของเธอเสียก่อน แรงบีบของเขาทำให้เธอหน้าแดง และบิดเบี้ยวเพราะขาดอากาศหายใจ เขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาที่จะล้นเบิกกว้างของเธอ น้ำเสียงลึกต่ำของเขาทำให้เธอขนลุกซู่ สองมือพยายามแกะมือที่กุมลำคอตัวเองออก รสสุคน ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เธอจะมาแสดงอำนาจเอะอะโวยวาย เธอลืมไปแล้วหรือว่าฉันเท่านั้นที่จะเป็นผู้ออกคำสั่ง เพราะฉะนั้นเธอรีบไสหัวไปจากที่นี่ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนกับเธอ รสสุคนเซถลาไปชนประตูตามแรงผลักของเขาจนเต็มแรง จนเธอแทบจะล้ม รสสุคนยกมือขึ้นกุมลำคอตัวเอง ไอแคกแคก อ้าปากสูดเอาอากาศเข้าปอด มองเขาด้วยสายตาโกรธแค้นที่กล้าทำร้ายเธอ แกมันโง่ แกมันไอ้เกิดคนกระจอก รสสุคนทิ้งคำสบประมาทไว้ ก่อนจะสะบัดหน้ากระแทกเท้าเดินออกจากห้องไป แต่คนในห้องหาได้ใส่ใจฟังไม่ เพราะตอนนี้ในหัวสมองของเขา มีแต่เรื่องที่จะหาวิธีจัดการกับปวิน เขาจะต้องทำให้ปวินเจ็บแสบมากกว่าเขาหลายร้อยเท่าพันเท่าให้ได้ ส่วนพอมพัน สุเมธยิ้มที่มุมปาก เมื่อนึกถึงเธอ ผู้หญิงคนนี้ดูจะมั่นคงและใจเด็ดไม่น้อย <laughs> ฉันอยากจะรู้นักว่าเธอจะมั่นคงเด็ดเดี่ยวได้สักแค่ไหน ต้น สุเมธตะโกนเรียกลูกน้องคนสนิท แกไปบอกพวกเราให้เตรียมตัวไว้ อาทิตย์หน้าฉันมีงานให้ทำ สุเมธบอกต้นที่เปิดประตูเข้ามา ครับนาย ผู้เป็นลูกน้องรับคำก่อนจะเดินออกจากห้องไป ร่างสูงของผู้กองชลัดก้าวยาวๆออกจากห้องผู้กำกับ ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวัง เขารายงานต่อผู้บังคับบัญชาหลังจากได้ข้อมูลจากสายสืบ การปฏิบัติงานของเขาในครั้งนี้เป็นไปอย่างเงียบๆ เพราะที่แล้วมาการเข้าจับกุมทุกครั้งคว้าน้ำเหลวมาตลอด มั่นใจได้เลยว่า นายลือศักดิ์ต้องมีเส้นสายในกรมตำรวจ และคงจะเป็นเส้นใหญ่พอตัว ทางด้านปวินมองนาฬิกา ก่อนจะพยักหน้าให้กับโต้งที่ยืนเตรียมพร้อมรอรับคำสั่ง โต้งส่งสัญญาณให้ขบวนรถบรรทุกที่จอดอยู่รออยู่3คันวิ่งออกไป และตามด้วยรถเก๋งสีดำวิ่งตามหลัง ไผ่และอ้วนเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม ปวินถามโต้ง ครับ สองคนนั่นจะไปเจอเราที่จุดนัดส่งสินค้าไปถึงที่หมาย ดี เราไปกันได้แล้ว ปวินและโต้งเดินกลับไปที่รถก่อนจะขับออกไป หลังท้ายรถของปวินลับตาไปแล้ว ชายที่ซุ่มอยู่ในเงามืดก็ค่อยๆปรากฏตัวออกมา พร้อมกับยกโทรศัพท์มือถือขึ้น ขบวนรถทุกคันออกไปแล้วครับ มีรถคุ้มกันหน้าหลังแค่2คันเองครับ ครับ ผมจะตามไปเดี๋ยวนี้ แล้วชายคนนั้นก็วิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ขับตามออกไป ปวินกับโต้งนั่งอยู่หน้าจอทีวี ทั้งสองกำลังลุ้นอยู่กับเกมฟุตบอลในลีกต่างชาติที่กำลังเข้มข้น หลังพวกเขาเร้นตัวออกมาจากขบวนสินค้า เสียงเคาะประตูเบาๆ ก่อนที่จะเปิดออก ไผ่และอ้วนเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เรียบร้อยดีไหม ปวินถามแต่สายตายังจดจ้องอยู่ที่หน้าจอทีวี ครับนาย ตอนนี้ผมคิดว่าพวกไอ้ต้นคงกำลังหาทางหนีตำรวจอยู่ ไอ้ไผ่ตอบพร้อมกับหัวเราะขำ ทีนี้เราก็รอเวลาเดินแผนต่อไป โต้งบอก คราวนี้เรายิงปืนนัดเดียวได้นกทั้งฝูงจริงปะ ไอ้อ้วนหันไปทางไอ้ไผ่ มากขนาดนั้นเชียว ไอ้ไผ่พยักพเยิดหน้าถาม แง่ล่ะ ไหนจะช่วยพวกผู้หญิงที่ไม่ต้องถูกส่งไปขายได้ ยังเอาผิดเสี่ยสุนทรพร้อมทั้งหลักฐาน ต่อให้เส้นรองอธิบดีงานนี้ ก็ไม่พ้นคุกแน่ แถมยังแหกตาโยนความผิดให้กับคุณสุเมธได้อีก อย่างนี้ไม่เรียกว่าเนี่ยลุกเป็นฝูงอีกเร่อ ไอ้อ้วนหันไปตบปากไอ้ไผ่ ปวินหันไปยิ้มเมื่อเห็นลูกน้องกระเช้ากันเล่น พรุ่งนี้เช้า ข่าวนี้จะต้องถูกพาดหัวเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งแน่ แล้วก็เป็นจริงดังที่เขาคิด หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ทีวีทุกช่อง ประโคมเป็นข่าวเมื่อตำรวจ นำกำลังทลายแหล่งค้ามนุษย์ จับเสี่ยสุนทรตัวการใหญ่ที่กำลังจะหลบหนี บ้าที่สุด นี่มันอะไรกัน รสสุคนขย้ำหนังสือพิมพ์ก่อนจะขว้างลงที่พื้น ภาพบิดาถูกจับใส่กุญแจมือ บอกได้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น จะต้องมีหนอนบ่อนไส้แน่ ข่าวถึงได้รั่วไปถึงตำรวจเช่นนี้ ปวิน รสสุคนไม่รอช้า คว้าโทรศัพท์ออกหาโทรหาปวินทันที นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะปวิน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ รสสุคนถามกลับไปทันทีที่มีคนรับสาย คุณรส เรื่องนี้ผมน่าจะถามพวกคุณว่าไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า มีคนอีกกลุ่มเข้าปล้นสินค้าก่อนที่ตำรวจจะมา พวกนั้นเป็นใคร มีเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง รสสุคนตกใจกับคำบอกเล่าของปวิน ผมไม่รู้ แต่ผมจะต้องหาตัวพวกมันให้ได้ คุณก็รู้ว่าพวกเราอยู่มาถึงได้ถึงทุกวันนี้ เพราะความไว้ใจกัน ปวินบอกเสียงเคลิ้ม เธอมั่นใจว่าปวินไม่มีวันหักหลังบิดาของเธอแน่นอน ไม่ค่ะ พ่อไม่เคยมีปัญหากับใคร รสสุคนรีบปฏิเสธ เธอได้ยินเสียงถอนหายใจของเขา แต่ยังไง ผมจะต้องรู้ให้ได้ว่าพวกมันเป็นใคร น้ำเสียงดุดันของปวินยิ่งทำให้รสสุคนปักใจเชื่อ อย่างน้อยตอนนี้ เธอก็ยังมีเขาที่พอจะยังไว้ใจได้ ตอนนี้เราจะทำยังไงดีคะ คุณรสใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ ดูจากรูปการแล้วเรื่องคงพัวพันมาไม่ถึงคุณ แล้วมีทางที่พอที่จะช่วยคุณพ่อของรถได้ไหมคะ คงจะยากนะครับ เพราะหลักฐานมันมัดตัวขนาดนั้น ดีเท่าไหร่แล้วที่หลักฐานไม่มามัดตัวคุณกับผมอีก แต่ถ้าพ่อของคุณ ซัดทอดมาถึงผม ผมก็อาจจะต้องตามพ่อคุณไปอีกคน ไม่ค่ะ ต้องไม่เป็นอย่างนั้น รถเชื่อว่าคุณพ่อไม่ให้การถึงคุณแน่ เอาเป็นว่าให้ผมสะสางเรื่องนี้เอง ควรตอนนี้คุณต้องระวังตัวไว้บ้าง ค่ะ คุณก็ด้วยนะคะ ครับ รสสุคนวางสายจากปวิน เธอเดินวนไปกลับมาอย่างใช้ความคิด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็ว จนเธอตั้งตัวไม่ทัน พยายามนึกถึงหลายๆคนที่น่าสงสัย แต่คนที่นึกถึงนั้นก็แทบจะไม่มีเหตุจูงใจ หรือกล้าพอที่จะหักหลังพ่อของเธอ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น รสสุคนดีใจที่รู้ว่าปลายสายคือคนสนิทของบิดาที่หนีรอดไปได้ คุณรส เราต้องพบกัน ได้ ที่ไหน รสสุคนพยักหน้ารับ คราวนี้เธอก็คงจะพอได้เบาะแสบ้าง ว่าใครกันที่แน่ที่เป็นคนหักหลัง เสียงทุบโต๊ะดังปังสนั่นไปทั้งห้อง ทำให้คนที่นั่งอยู่รอบโต๊ะถึงกับสะดุ้งไปตามๆกัน หนังสือพิมพ์ถูกโยนลงบนโต๊ะ ฉันบอกพวกแกแล้วใช่ไหมว่าช่วงนี้ให้ระวังตัว เก็บตัวกันเงียบๆ อย่าสร้างเรื่อง แล้วนี่มันอะไรกัน งานก็ล้มเหลว ไอ้เสี่ยสุนทรก็โดนจับ แน่ใจยังไงว่ามันจะไม่ซัดทอดมาถึงเรา ฮะ ปวิน เสียงทรงอำนาจตะเบงก้องไปทั่วห้อง สมาชิกในห้องมองมาที่ปวินเป็นจุดเดียว ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวครับ แต่ผมมีบางอย่างอยากจะบอก อยากจะถามสุเมธ ว่าทำไมลูกน้องของนายถึงไปดักชิงขบวนสินค้าของฉัน ปวินหันไปมองหน้าสุเมธด้วยสายตาดุดัน อย่ามากล่าวหากันง่ายๆอย่างนั้นสิ สายตาของสุเมธดุดันไม่แพ้กัน นายก็รู้อยู่เต็มอกว่าทำอะไร ถึงไอ้ต้นมันจะหนีไปได้ แต่ฉันก็รู้ว่าเป็นมัน มันจะมากไปแล้วนะปวิน สุเมธชะโงกหน้าข้ามโต๊ะ เสียงตบโต๊ะดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้สุเมธและปวินต้องเงียบ พวกแกคิดจะทุบหม้อข้าวตัวเองหรือยังไง ฮะ เสียงถามดังขึ้น ทุกคนที่อยู่ในห้องหันมามองปวินและสุเมธสลับไปมา และคาดเดาไปต่างๆนานา ก่อนผู้ทรงอำนาจที่สุดในห้องจะหันไปถาม จริงหรือเปล่า สุเมธ เปล่าครับ แค่คำพูดใครก็พูดได้ ถ้าไม่มีหลักฐานก็อย่ามากล่าวหากัน สุเมธปฏิเสธ ว่ายังไงปวิน แกมีหลักฐานหรือเปล่า ไม่มีครับ ปวินตอบเรียบๆ สายตาจ้องเขม็งที่สุเมธ งั้นแกจะมากล่าวหาไอ้เมธมันง่ายๆไม่ได้ ถ้ามีหลักฐาน ฉันจะจัดการเอง แต่งานที่พลาดแกก็ต้องรับผิดชอบ สิ่งที่มันจะทำความยุ่งยากให้เรา ก็อย่าเก็บมันไว้ แกคงรู้ว่าจะต้องทำยังไงกับไอ้เสี่ยสุนทร ครับ ปวินรับคำ ดี เรื่องนี้ให้หยุดไว้เท่านี้ และขอให้พึงสังวรเอาไว้ทุกคน ไม่ว่าใครคนไหนที่มันจะเป็นต้นเหตุ ให้สิ่งที่ฉันทำและสร้างขึ้นมา ต้องล้มหรือเพียงพังพินาศลงไป มันคนนั้นจะไม่มีวันได้ตายดีแน่ สิ้นเสียง สมาชิกทุกคนก็หลุบตามองที่โต๊ะ รู้ดีว่าคำพูดของนายใหญ่นั้น เป็นประกาศสิทธิ์ที่ทุกคนต้องยึดมั่นกับยำเกรง ทีนี้ฉันมีเรื่องสำคัญกว่าที่จะให้พวกแกทำ ทุกคนในห้องต่างเงียบรอฟัง เรื่องสำคัญอย่างใจจดใจจ่อ เรื่องสำคัญที่ว่าก็คือ การส่งยาเสพติดล็อตใหญ่ ให้กับกลุ่มหัวรุนแรงนั่นเอง สุเมธหัวเสียอย่างหนัก รู้ว่ายกนี้เขาเสียทีให้กับปวินอย่างหมดรูป เขาระบายอารมณ์ด้วยการกระหน่ำยิงจนเป้ากระจุยกระจาย แต่ก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่ นายครับ ลูกผู้ชายอีก10 ปี แก้แค้นก็ยังไม่สายนะครับ ลูกน้องคนสนิทเอ่ยให้กำลังใจอย่างขลาดไม่เห็นว่าเจ้านายอารมณ์สงบลงบ้างแล้ว เป็นเพราะพวกแกมันโง่ ไม่ได้เรื่อง ฉันไม่รู้ว่าเลี้ยงพวกแกหรือเลี้ยงควายไว้กันแน่ ผู้เป็นนายหันมาตวาดด่าจนลูกน้องที่ยืนเรียงรายกันอยู่ก้มหน้างอไปตามๆกัน ต่อไปถ้าพวกแกพลาดอีก ก็ไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้า เข้าใจไหม ครับ นาย พวกเราขอแก้ตัว คราวนี้ถ้าพลาด พวกเราก็ขอตายไปเลยก็แล้วกัน ใบหน้าเข้มหันมามองลูกน้องคนสนิท จำคำของพวกแกเอาไว้ก็แล้วกัน ทางด้านรสสุคนแทบจะทรงตัวไม่อยู่ เมื่อได้รู้จากปากคนสนิทของบิดาว่า แท้จริงแล้วคนที่หักหลังบิดาก็คือปวินนั่นเอง เขาโกหกเธอ เป็นไปไม่ได้ คุณปวินจะทรยศได้ยังไง รสสุคนยังไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เธอได้รับฟังมา ถ้าผมไม่เห็นกับตาว่าลูกน้องคนสนิทของคุณปวิน มันจงใจเปิดทางให้กับตำรวจเข้าจับ ผมก็จะไม่เชื่อเด็ดขาด แกแน่ใจนะว่าเป็นคนของปวิน ผมรับประกันได้ แทนที่ไอ้ไผ่มันจะยิงตำรวจ มันกลับยิงเปิดทางให้ตำรวจบุกเรา พูดแล้วก็เจ็บใจนัก รสสุคนเจ็บลึกที่ใจ ความรักที่เธอมีให้เขาแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น ที่เขากล้าทรยศหักหลัง เสียแรงที่เธอทุ่มเทมอบทุกสิ่งทุกอย่าง ทำเพื่อเขา แต่เขากลับตอบแทนเธอด้วยการทรยศ แหมไปนอนกับผู้ชายคนอื่น แล้วยังบอกว่ามอบทุกทุ่มเทเนี่ยนะ ผมมีอีกเรื่องที่ยังไม่ได้บอกคุณรส รสสุคนขมวดคิ้วกับน้ำเสียงลังเลของคนสนิทบิดา ยังมีเรื่องอะไรอีกที่ฉันยังไม่รู้ คือ ก่อนมานี่ ผมได้ข่าวมาว่า อะไร พูดมาสิ เสีย ตายแล้วครับ ไม่จริง รสสุคนตะโกนลั่น ใบหน้าซีดเผือดแทบล้มทั้งยืน ไม่จริง ไม่จริง แกข่าวแกต้องผิดพลาด พ่อต้องไม่เป็นอะไร รสสุคนร้องตะโกน เดินวนเวียนไปมา แต่เมื่อได้ยินคำปฏิเสธ ก็ปล่อยโฮออกมาทันที ข่าวร้ายที่ได้รับเป็นแรงบีบคั้นให้เกิดความอาฆาตแค้นมากยิ่งขึ้น จริงครับ สายของผมที่อยู่ในคุกบอกมา ปวินมันส่งคนเข้าไปฆ่าเสียถึงในคุก เห็นได้ชัดว่ามันหักหลังเรา จู่ๆรสสุคนก็หยุดร้องไห้ฟูมฟาย เธอปาดน้ำตาช้าๆ แววตามุ่งมั่นด้วยความอาฆาตแค้น ฉันจะต้องแก้แค้นกับการที่ถูกหักหลังครั้งนี้ให้สาสม ปวิน คุณทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง ก็ได้ เมื่อฉันมีสวรรค์ให้คุณอยู่ร่วมด้วย แต่คุณไม่เลือก คุณก็จงไปเสวยสุขอยู่ในนรกกับนางพอมพันธ์ก็แล้วกัน รถจะแก้แค้นให้กับพ่อเองค่ะ การตายของเสี่ยสุนทรทำให้ผู้กองชลัดถูกพักงาน และดูเหมือนว่างานของผู้กอง จะมาถึงทางตัน ทางผู้ใหญ่จึงให้ยุติเรื่องนี้ไว้ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับผู้กอง อุตส่าห์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่กลับถูกพักงาน จ่าธนงบ่นทันทีที่เห็นผู้กองเดินออกมาจากห้องผู้กำกับ ผู้กองเองก็พยายามเก็บความรู้สึกไม่พอใจ ไม่ให้แสดงออกมาทางสีหน้า จ่าธนงอดสงสารผู้เป็นเจ้านายไม่ได้ แต่เขาก็เป็นเพียงผู้น้อย ไม่สามารถอธิบาย สามารถช่วยอะไรได้ นอกจากให้กำลังใจเท่านั้น ผู้กองอย่าเสียใจเลยนะครับ ถือเสียว่าไปพักผ่อนหาดูสิ่งเจริญหูเจริญตา เช่นไปดูสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำ ช่วงหน้าเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับ จ่าธนงออกความคิดเห็นให้เจ้านาย เมื่อเห็นเขาเก็บเอกสารบนโต๊ะทำงาน ก็น่าจะดีนะจ่า โธ่ อะไรมันจะดีไปกว่านั่งมองสาวๆสวยๆ จิบเบียร์เย็นๆ อีกแล้วครับ จ่าธนงทำตาปรือจินตนาการ น้ำเสียงและท่าทางของเขาทำให้ผู้กองอดหัวเราะไม่ได้ งั้นผมจะทำตามคำแนะนำของจ่าก็แล้วกัน ไปก่อนนะ เที่ยวให้สนุกนะครับ ผู้กอง การสนทนาของทั้งสองอยู่ในความสนใจของตำรวจนายหนึ่ง หลังจากผู้กองหนุ่มเดินลงไปจากโรงพักแล้ว เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือโทรออกทันที ชายกลางคนยิ้มทันทีหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์ เขาเดินเข้ามาในห้อง และหยุดอยู่ตรงหน้าบุรุษที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นวมใหญ่ ผู้กองชลัดถูกพักงานยังไม่มีกำหนดแล้วครับนาย ลุงดำรายงานต่อหัวหน้าใหญ่ทันที งั้นก็เริ่มทำงานกันได้เลย ครับ ถึงผู้กองจะถูกพักงาน แต่ก็ต้องระวังไว้ว่าอย่าประมาท ตำรวจคนนี้บ้าดีเดือดเหมือนกัน ผมไม่เข้าใจ ในเมื่อเขาเป็นเสี้ยนหนาม ทำไมเราไม่จัดการเหมือนกับคนอื่นๆล่ะครับ ลุงดำถามด้วยความข้องใจ ที่ผู้เป็นเจ้านายไม่ยอมจัดการขั้นเด็ดขาด ผู้เป็นเจ้านายหันมามองหน้าลูกน้องก่อนจะตอบยิ้มยิ้ม ยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก แค่ตำรวจหนุ่มที่กำลังอยากจะสร้างผลงาน ฉันอยากให้มันรู้ตัวเองว่ามันกำลังเล่นอยู่กับใคร แต่ว่าผู้กองชลัดนี่ไม่ธรรมดานะครับ ทั้งฐานะทางบ้าน ชาติตระกูลมีพอตัว ถ้าจะเอามาเป็นพวกคงจะยาก ก็ดูกันไปว่ามันจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอย่างที่มันมี หรือว่าอยากจะตายในหน้าที่ ตอนที่ 12 จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า ขอโทษขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ของไทยนะคะ วันสงกรานต์นะคะ วันที่ 13 เมษายน 2565 นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนกันนะคะ ส่วนเป็นที่ซับจางกันนี่ก็คงจะเป็นกันทั่วหน้านะคะ แล้วก็ คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เกี่ยวกับคอมเมนต์ คือแอดยังแก้ไขไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า ทางท่านยูเขาปิดคอมเมนต์นะคะ ยังไม่สามารถเปิดได้เลย เดี๋ยวแอดก็พยายามหาวิธีอยู่นะคะ ยังไงก็ขอโทษขออภัยแฟนๆด้วยที่คอมเมนต์ไม่ได้ แล้วก็ น่าจะลองฟังเป็นแบบ คณะเกศทิพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ฟังแบบสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ ตรงข้ามบ้านก็เปิดเพลงตั้งแต่ตี 5นะคะ ไก่ก็มาขันรอบบ้านก็ เต็มไปหมดเลยนะคะ ไก่ข้างบ้านนะคะเขาเลี้ยงที่บ้านไม่มีสักตัวแล้วค่ะ ก็ มาเดินรอบบ้านหาจิกกินแล้วก็ขันนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดรำคาญก็ขอโทษขออภัยแฟนๆด้วยนะคะ มันก็ ออกจะเรียวนิดนึงนะคะ สดสด สดสดไปเลยนะคะ ขอโทษแฟนๆด้วยกับเสียงรบกวนค่ะ ยังไงก็ดูแล รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ